สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำกลุ่มงานพวกพวงกุญแจ งานชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ มาเริ่มต้นกันเลยที่ อันดับแรก กรรไกร กรรไกรเราจะมีอยู่สาม สามตัวก็คือกรรไกรสำหรับตัดผ้านะคะ จะใช้แยกออกมาเลย เฉพาะตัดผ้า กรรไกรสำหรับตัดแบบตัดแพทเทิร์น พวกกระดาษหรือว่า อื่นๆนอกเหนือจากผ้านะคะ เราจะใช้แยกออกมา ส่วนกรรไกรเล็กตัวนี้ เราจะใช้สำหรับการขลิบผ้า หรือว่าการตัดด้ายในระหว่างที่เราใช้ในงานเย็บนะคะ เหล็กเลาะผ้า กรณีที่มีการทำงานแล้วเกิดการผิดพลาด ต้องเลาะออกมาแล้วเย็บใหม่นะคะ เหล็กยัดใย ตัวนี้ จะเป็น ตัวที่เราทำขึ้นมาเองนะคะ ไม่แน่ใจว่าลักษณะแบบนี้จะมีขายหรือเปล่า แต่ถ้า เราจะไปซื้อมาใช้ ตัวเหล็กยัดใยเราสามารถเลือกที่จะซื้อตัวเหล็กกับผ้าด้ามแดงนะคะ ตัวนี้หลักๆแล้วคือถ้าถาม ว่าตามร้านค้ามันคือเหล็กกับผ้านะคะ ถ้าเราจะไปหาซื้อนะคะ แต่เราสามารถประยุกต์มันมาสำหรับยัดใยตุ๊กตาหรืองานฝีมือชิ้นเล็กๆได้ค่ะ ไม้บรรทัด นะคะ ตะเกียบ ตัวนี้ก็เป็นการดัดแปลงอีกเช่นกันค่ะ เราใช้ตะเกียบในการ กับชิ้นงานนะคะ ก็เลือกใช้ได้ตามความถนัดนะคะ เข็ม จริงๆแล้วเราจะใช้เข็ม อยู่สามเบอร์ เบอร์ห้า เบอร์แปด แล้วก็เบอร์เก้านะคะ เข็มเบอร์ห้าเราใช้สำหรับ เย็บ ชิ้นงานที่ต้องการความแน่นนะคะ อย่างเช่นพวก ตัวลูกตาเย็บงานสอยติดกันแบบ ซึ่ง ตัวนี้เข็มจะค่อนข้างหนากว่านะคะ ตัวเข็มสอย ยิ่งตัวเลขเล็ก ขนาดเข็มจะใหญ่นะคะ ดังนั้นเข็มสอยที่เราใช้แบบสำหรับชิ้นงาน เล็กๆ ก็ จะใช้เบอร์แปดกับเบอร์เก้านะคะ เบอร์เก้าจะเล็กกว่าเบอร์แปด แล้วก็มีความอ่อนกว่านะคะ ดังนั้น ในการเลือกใช้ก็เลือกใช้ตามที่เราถนัดนะคะ เหล็กแทงผ้าเราใช้กรณีที่เราต้องการ ระบุตำแหน่ง ให้มันแบบด้านบนด้านล่างตรงกัน เราเลือกที่จะใช้เหล็กตัวนี้เจาะทะลุเหมือนแบบระบุตำแหน่งเพื่อให้ด้านบนกับด้านล่างมีการตรงกัน ปากกา ปากกาขีดผ้า ลบออกได้ด้วยน้ำนะคะ ตัวหนีบ สำหรับหนีบผ้า หรือว่า พยุงตัวนี้ก็ลักษณะการใช้งานของในส่วนของเราเราจะใช้ แทนเข็มหมุด ในกรณีที่เข็มหมุด ไม่สามารถกัดถึงได้ในทุกๆชั้นหรือว่าชิ้นงานจะหนาเกินไปเราจะใช้ตัวหนีบแทนเข็มหมุดนะคะ ตัวเข็มหมุดค่ะทั่วไป ในส่วนของด้ายเย็บ ด้ายเย็บตัวนี้เราใช้สำหรับเย็บผ้าปกติแล้วก็สอยชิ้นงานนะคะ ส่วนตัวนี้ จะเป็นลักษณะของด้ายซึ่งมีขนาดความ ความหนากว่าและเหนียวกว่าซึ่ง จะเป็นด้ายเย็บยีนนะคะเราใช้ตัวนี้สำหรับการเย็บตกแต่ง ตกแต่งหน้าตุ๊กตาหรือว่าเย็บสอยลูกตานะคะกรณีที่ใช้ลูกตาที่เป็นลูกปัดกลมๆนะคะเราจะใช้ได้ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้จะหนาและเหนียวกว่า ก็ สำหรับวันนี้นะคะอุปกรณ์เบื้องต้นในการทำงานฝีมือของเรา ก็มีประมาณนี้ส่วน ที่เพิ่มเติมหรือแตกต่างจากนี้ก็ แล้วแต่ลักษณะหน้างานแต่คือพื้นฐานที่เราใช้ก็คือ อุปกรณ์เซตตรงหน้านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ